จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราต้องการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับหมันแนะนำฟาร์มครับ การที่เราต้องการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงเป็นความต้องการของหลายๆท่านนะครับ เพียงแต่ว่าการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงนะครับมันมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะด้วยหนึ่งพื้นที่ครับสองด้วยปริมาณวัวนะครับ แล้วก็สามด้วยการจัดการของแต่ละท่านนะครับ ซึ่ง มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีของเขาก็คือมันง่ายต่อการจัดการ ก็คือไม่ต้องทำอะไรแค่ปล่อยลงแปลงก็รอไล่ต้อนเขาคอกอย่างเดียวไงหรือว่าปล่อยไปโดยธรรมชาติไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็ได้นะครับ ทีนี้มันก็เป็นความสะดวกง่ายและก็สบายนะครับประการต้องมาตัดหญ้าเกี่ยวหญ้านะครับ แล้วก็ให้อาหารที่รางเนี่ยนะครับ ความสะดวกสบายมันต่างกันเยอะมากนะครับ แต่ข้อจำกัดของการปล่อยแปลงนะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่ว่า มันต้องมีพื้นที่ในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะเท่าไหร่นะครับ เยอะเท่าไหร่ถึงจะพออย่างน้อยๆในการในการปล่อยแปลงนี่นะครับ ผมมองว่าอย่างน้อยต้องหนึ่งไร่ต่อตัวนะซึ่งถ้าถามว่าในหน้าแล้งพอไหมหน้าแล้งมันไม่พออยู่แล้วครับหนึ่งไร่ต่อตัว แต่ถ้านะครับในหน้าฝนเนี่ยนะครับหนึ่งไร่ต่อตัวอาจจะเป็นปริมาณที่เพียงพอหรือเหลือด้วยซ้ำปล่อยสัตว์ลงแปลงหญ้านะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสะดวกสบายใช่ไหมครับแต่ข้อเสียก็คือหญ้าที่เราปลูกไว้นะครับ มันจะมีการเกิดเป็นหย่อมๆนะครับแล้วก็เมื่อกินไปเป็นหย่อมๆนะครับตรงไหนที่มันมีกลิ่นไม่แซ่บบ่ดีบ่หอมบางทีมันขี้ใส่มันก็จะไปกินตรงนั้นนะทีนี้ ข้อดีก็คือมันขี้ใส่แปลงแปลงแล้วก็จะงามขึ้น แต่ข้อเสียของเขาก็คือ เมื่อแทะแปลงเล็มแปลงไปนะครับมันจะมีวัชพืชที่เราไม่ต้องการขึ้นมานะครับอันนึงมันเกิดการย่ำการเหยียบนะครับการตัดณตรงนั้นอ่ะวัชพืชที่เราไม่ต้องการนะครับวัวมันก็ไม่ต้องการเช่นกันมันก็ไม่กิน เมื่อมันไม่กินวัชพืชตรงนั้นมันก็ยังเหลืออยู่นะทีนี้พอนะครับพอวัวมันกินหญ้าตรงนั้นเสร็จไอ้หญ้าวัชพืชตรงนั้นมันเหลือมันก็ปกคลุมหญ้าที่เราปล่อยไป นะครับหลายๆที่มันจะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับในลักษณะของการปล่อยแปลงเว้นแต่ว่าในกรณีที่หญ้าพื้นที่ตรงนั้นดินจะดีดินจะงามนะครับแล้วก็ปล่อยไปมันโอเคอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นข้อดีข้อเสียต่างกันนะมีคนถามมาว่าถ้าเกิดว่าวัวสี่ห้าตัวอยากจะปล่อยแปลงมีพื้นที่ สองสาม ไร่จะทำยังไงผมปลูกปล่อยแปลงสักสามไร่ดีไหมแล้วก็ ทำคอกสักหนึ่งไร่ดีไหมนะครับคำตอบก็คือผมไม่แนะนำ <laughs> ผมแนะนำให้ปล่อยแปลงแค่หนึ่งไร่นะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือ สองถึงสาม ไร่นะครับก็แนะนำว่าให้ทำนะครับให้ทำแปลงหญ้าซะดีกว่าให้ตัดเอานะครับเพราะอะไรต้องทำแบบนั้นอย่างที่ผมบอกในเบื้องต้นก็คือว่าถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยแปลงทั้งสามไร่เลยนะครับเราเหลือแค่ไร่เดียว หญ้าที่เราต้องให้กินธรรมชาติมันจะมีเพียงแค่ไร่เดียวแต่ถ้าเราเหลือไว้สามไร่นะครับไว้ตัดให้นะครับผมต้องบอกว่ามันจะพอดีถ้าหญ้างามแต่ถ้าหญ้าไม่งามในระยะของสามไร่นะครับปริมาณของสามไร่เนี่ย มันอาจจะไม่พอก็ได้นะครับฉะนั้นการที่เรานะครับ ปรับพื้นที่โรงเรือนนะครับหรือว่าพื้นที่เดินเล่นเนี่ยหรือปล่อยแปลงให้น้อยลงนะครับแล้วเหลือแปลงหญ้าให้มากขึ้นแบบเนี้ยจะดีกว่าใหญ่ๆนะครับที่เขาปล่อยแปลงได้เพราะอะไรนะที่เขาปล่อยแปลงได้เพราะเขามีเขาเป็นลูกนะครับ <laughs> เขามีเขาเป็นลูกมีพื้นที่เป็นเขาเป็นลูกสองร้อยสามร้อยไร่เขาถึงปล่อยแปลงได้นั่นก็ไม่ผิดเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะแต่ถ้าเราอยากจะปล่อยแปลงเหมือนเขานะครับพื้นที่เรามันไม่เยอะเหมือนเท่าคนที่เขามีต้นทุนที่สูงมันก็มีข้อจำกัดเราก็ต้องประยุกต์ตามที่เราใช้ได้นะครับมันก็จะจัดการได้เหมือนกันการจัดการวิธีการตัดหญ้ามาให้กินมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับตัดทีเดียวนะครับตัดทีเดียวแล้วให้แค่เช้าเย็นนี้มันก็ง่ายเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยคนละแบบมันสบายคนละอย่างเนาะก็ไปปรับใช้เอานะครับจะท่านจะสะดวกในการตัดหญ้าหรือสะดวกในการปล่อยแปลงก็แล้วแต่แต่ถ้าผมแนะนำถ้าพื้นที่น้อยนะครับพื้นที่น้อยเนี่ยก็แนะนำว่าควรที่จะมีที่เดินไม่ต้องมากนะครับอาจจะไร่เดียวเต็มที่นะครับที่เหลือก็เป็นแปลงหญ้าจะดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ